ใจเย็นๆฮะ ดูเบอร์ฮะเบอร์ไหนฮะ ดูเบอร์หน่อยฮะใครเป็นผู้นำฮะ
ส่งกำลังใจ พี่แจ๊คแม่พี่แจ๊คแม่ พี่ตีพี่ตีสู้ๆค่ะพี่ตี แจ็คแพ้ไปแล้วนะคะ
สนุกครับสนุกครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะรถเล็กก็ไปได้รถใหญ่ก็สนุก บอกครับโอ้โห นี่ แหมไม่ธรรมดาขอดู number หน่อยแหมออกตัวช้าไปนิดนึงนะครับคันเร่งรู้สึกว่าจะมาแรง แรงและเร็วนะครับ แหม ตอนนี้กำลังรอเข้าคิวกันอยู่นะครับไม่เป็นไรครับนะครับรอเข้าคิวนำก่อนไปก่อนครับไปก่อนเทไปก่อนโอ้โห นี่ขึ้นตรงนี้ได้เปรียบละขึ้นที่สองแล้วโอ้โหได้ท่าแล้ว ได้ลายแล้วได้ลายแล้วโอ้โหไอ้หนู ขึ้นตรงล้อนะขึ้นตรงล้อนะไอ้หนูใจเย็นๆโอเค เรื่องลายเอานะ ลายผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยน ใช่ ทุกจุดไฮไลท์ทั้งนั้นเลย ไอ้เท้าครับผู้นำฮะ เมื่อกี้เสียดายจริงๆนะตรงนี้นำมา นะ ผมนอกรอบแล้ว นอกรอบแล้วนะครับนอกรอบแล้ว ครับ ผมธนกิจ นะครับทุกคนเอ็นดูโร่อยู่ที่เอเชีย อ่า number ไหนฮะเสื้อเหลือง number แปดสิบแปดหรือเปล่าฮะ หนึ่งพระรามสองหรือเปล่า โอ้โห
ได้ไหม
นะฮะบางคนก็กำลังตั้งไข่อยู่แต่บางคนเนี่ยนอกรอบแล้วนะครับ นี่ฮะองค์ธนกิจนิวฮะเอานิวขึ้นไปแล้ว ดูนะครับ number โอมกับนิวนะครับโอ้โหแม่ นิวพลาดท่าเสียที โอมธนกิจนำไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูนิวแม่วางแก้เกมกันบ้างสนุกแล้วท่านผู้ชมฮะ นิวแม่วางจะแก้เกมยังไงฮะ โอมไปจอดรออยู่นะฮะ นี่ตรงนี้เกมอาจจะเปลี่ยน พอเกียร์ให้ใช่ไหมนิวนะครับ ตอนนี้ยัง โอ้ยนิวว่าไงโอ้โห นิวชิง เปรียบนะครับขึ้นมาเป็นผู้นำอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับยาวยาวยาวนะครับทีมงานยาวแล้วก็ถึง โอ้โห โอมธนทีมงานของแรงสดชื่น นะครับ ตามด้วยไอ้พราวนี่ฮะไอ้พราว เสื้อสีแดงดำนะครับไอ้พราวข้างหลังนะฮะ องค์ธนกิจของพี่อ๋องอยู่ไหน โอ้โห แม่องค์ธนกิจเข้ามาเป็นอันดับสองนะแบงค์นะ แหมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับอันดับหนึ่งสองดังตรงนี้นะผู้การบอกแล้วนะ <laughs> แม่ สนุกครับรุ่นนี้สนุกครับสิบหกชีวิตสี่สิบหกรุ่นด้วยกัน นะฮะโอ้โหเทรลเลอร์ก็ยังอยู่นะฮะ <laughs> นี่นี่นี่อ่ะ ไม่มีปัญหามาช้าก็ไม่เป็นไรฮะ มาช้าก็ไม่เป็นไร นี่ฮะอุปสรรคเล็กน้อยของไม้ใหญ่ๆ <laughs> แม่ผู้การอย่าหัวเราะอย่างนี้นะเดี๋ยวผู้การมาขี่บ้างผู้การก็จะได้รู้สึก <laughs> อ่ะมาชมกันต่อฮะขึ้นโรงไฟฟ้าฮะสอง step ไอ้หนูสอง step ไปเลยนี่เอาอีกทีหนึ่ง ว่าไงยศ เดี๋ยวดูรายชื่อกันหกสิบแปดหรือแปดสิบหก นะฮะ ด้านหลังเขียนอยู่ พระรามสองมีหนึ่งพระรามสองนะครับยูมาแข่งขันด้วยหรือเปล่าฮะ <laughs> อยู่พระรามสอง นะฮะเสื้อสวยฮะเสื้อสวยครับเสื้ออย่างนี้ผู้การปองชอบนะฮะ อ่ะถึงไหนละถึงไหนละ ขี่ถึงไหนละ อ่ะ พยายามกันต่อครับไอ้หนูพยายามกันต่อ นะ ใช้ทักษะ skill ที่ฝึกฝนมานะครับ ใช้ในสนามนี้ ไม่ได้ขี่ได้ง่ายๆนะสนามเป็นแสนๆอย่างเงี้ย นะ ไม่ได้กี่ครั้งมา ไม่ขี่แล้วจะบอกให้นะผู้การไม่บอกนะกำลังคุยกันอยู่ฮะอยู่พระรามสองช่วยฮะ นี่ช่างเอ ช่างเอช่วย